โอ้ เรือเลยบ่ ขึ้นได้บ่ เอ้า เอ้า ขึ้นบ่ได้แล้ว เอ้า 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 เอา ขึ้นได้บ่ ขึ้นบ่ได้ ลงไป เขาลงยิ้มเขาเนาะ กระโดดนั่น เอา เอา ตัวหนาแต่ละยกแล้ว ขึ้นแฮงขึ้นแล้วเด้อ เจ้าโฮม เจ้าโฮม เร่ง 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 <laughs> แดดร้อน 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 ทางพุ้นเข้าบ้านวะ <laughs> นั่นเนี่ย ทางนั้นเข้าบ้าน มันตกอยู่บ่ได้แล้วนั่นน่ะ ไปแล้ว เข้าบ้านแล้วทางนั้นน่ะ มันตกไปแล้ว บ่าวขวัญนี่ บ่าวขวัญ เข้าบ้านแล้ว คนมาดูต่างกันเด้อ ฝนตกบ่ได้ก็ยังไถเฉย คันแม่นผมก็มาเข้าฮ่มแล้วนี่ มาไถแล้ว ตากฝนเนาะ ไถยามใดก็ได้ นาเจ้าของ รถเจ้าของเนาะ โอ้ย มันคือจริง ตีนเริ่มพันแล้ว ตุ้ม คันนั้นน่ะขึ้นมาแล้วเว้ย ขึ้นมาให้ทางเทิง มันสิขึ้นมาเซาหน่อยเนาะ มันสิฟ้าวไถต้น โอ้ ไถ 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 ถอยไปแล้ว ทางนั้นก็ได้ ทำไมแฮงขึ้น แฮงขึ้นวะ เออ คักคัก ฝนล่ะ ดีครับ <laughs> กำลังติดตีนรถดินก็ได้ ตกไปตกมาแฮงอีหลีพี่น้อง ตกไปตกมาแฮงอีหลีบัด โอ้ บ่ทันเซาจักคันเลย เดี๋ยวไป ไถล็อกกันนี่สี่คัน บ่ทันเซาจักคันเลย ไถอยู่ล็อกกันนี่สี่คัน นี่คันอีเฒ่าหนังหยาบ คันอีเฒ่ารุ่นตีตลาดเด้อ คันนี้ พู้นคันของบ่าวหมี เอ้า ยืนอยู่เถียงนาเด้อพี่น้อง เถียงนาเพิ่นเนี่ย เถียงนารถเพิ่นเนี่ยล่ะ รอบสุดท้ายต้น คันนั้นบ่าวหมี คันนี้สี่ห้าเฮือนเดียวกัน พู้นคันหนึ่ง พู้นคันหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่กลางทุ่ง บ่ทันเซากันนี่ ซูมให้เบิ่งนี่ อีกคันหนึ่ง คันนี้อยู่กลางทุ่ง งอกงอก ยอดอีหลีว่ะ พูนคันที่สี่เหลียวไปอยู่ไกลๆเบิดพุ่มบ่เห็นดอก ฝนเริ่มลงแฮงแล้วบัด โคตรดูโคตรมันอีหลีเลยวะ สุดยอดเลย มันทั้งขดมันทั้งล้นคน เฮียนเดียวกันนั่นพี่น้อง รถเฮียนเดียวกัน คันนี้โอ้ คันนี้45ออกแต่โดนๆประมาณ19-20 ปีแล้ว คันนี้50รุ่นใหม่ๆอยู่ บ่มีว่าสิจางเลยฝน นี่สิลงแฮงไปหนาวะ สุดยอดสุดยอด เบิ่งเป็นไถนาใส่ฝนนะครับ ซูม โอ้ เรือเลยบ่ ขึ้นได้บ่ เอ้าขึ้นบ่ได้แล้ว เอา ขึ้นได้บ่ ขึ้นบ่ได้ลงไป <laughs> ลงหิมก็เนาะ ตะโลด <laughs> เอา ตัวหนาแต่ละยกแล้ว <laughs> ว่า เออ รุ่น รถหมื่นไปแล้วว่ะ มันหมื่น มันหมื่น เอา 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 โอ้ ขึ้นทางไม่แล้วว่า บ่เหลือบัด รู้ว่าให้นี่เสร็จ สุดยอดสุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอนแน่นอน ฝีมือฝีมือครับรถใจเย็น เจ้าให้นี่มันแล้วตอนนี้เด้อพี่น้องเฮาอยู่ตั้งเถียงนาเพิ่นเด้อ เฮาเลยถ่ายได้ผมเลยถ่ายได้ เนี่ยเถียงนา เถียงนามีเถิบมีบอลนั่นอย่างนี้ผมเลยถ่ายได้ ถ้าพี่พาน้องมารับชม ที่18ไถนาพาฝนเหรอมึง เนี่ย พูน ขนาดอยู่ไกลๆพุ่นบ่แม่นคันของบ่าวหมีแล้วคันนังอีกต่างหากเด้อพุ่น โอ้เลยเห็นพ่อคุมมุม ซูมเด้อพี่น้องภาพซูมดิ ผมล็อกจอซูมไว้ บ่ติดล้อปานใดตัวเนาะ ตมเนาะ คือว่าถ้าปิดตมมันก็จืดๆ เปียกๆ อยู่ซะแล้ว ซุ่มๆ <laughs> มาทางนี้ เด้อ <laughs> แข่งฝน สุดยอด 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 แข่งฝน เซาก่อนเจ้ บ่ตกอ่ะ น้องจะออกมานี่นะปะเด้ เซาล็อกจอ ซูมก่อนบัด สุดยอด สุดยอดอีหลีว่ะ ไถนาผ่าฝน พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงส่ำนี้เด้อ มาเบิ่งเพิ่นไถนาผ่าฝนนำกันเนี่ย อู้ สิ่งอยู่ตัวเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ ล้อหน้ายกตัวเลย เลยขึ้นคันนาก็ได้ โอ้ คัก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  ออกล่องออกล่องออกล่องมื่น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  <laughs> ป๊าดโดนเติบไปเลยเนี่ย ตกอ่ะ เป็นชั่วโมงอ่ะเนี่ย ก็เบิ่งเป็นไทยอยู่นี่ทั้งไทยแน่บ่ไทยแน่เนี่ยเป็นชั่วโมงอ่ะเด้อพี่น้อง ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอจบคลิปเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพามาเบิ่งเพิ่น ไถนาผ่าฝนนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ คันว่ามีเถียงนาอยู่นี่แม่นบ่ได้เบิ่งล่ะเฮา เริ่มบืนลงไปแล้ว เอ้าเริ่มเหนียวเริ่มมื่นแล้วนั่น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 เริ่มมื่นแล้ว เริ่มมื่นแล้วว่าแต่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปอีกเบิ่งไปอีกเฮาเบิ่งไปอีกซั่น เบิ่งไปคักๆเลยเฮาเบิ่งไปโดนๆเลยซั่น มันเริ่มมื่นแล้ว แต่ว่าสิเมียมเตรียมก่อนแล้วผมว่า มื่นลุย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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วว่าหันเป็นดินเหนียวดินตมซะแล้ว นะ เชียร์เชียร์ เชียร์อีเฒ่าเฮาเชียร์อีเฒ่ารุ่นตีตลาด อีเฒ่ารุ่น45รุ่นตีตลาด นะ มื่นตะลุยตะลุยตะลุยอีกบ่บัด <laughs> อ้าว เฒ่า เฒ่าไป อีเฒ่า อีเฒ่าไป จบคลิปเด้อพี่น้อง จบคลิปเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มื่น มื่นละ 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 นี่ครับหัวหน้าใหญ่เพิ่น <laughs> โอ้ย เก่งเด้อวะ คักอยู่ดอก คัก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  สุดยอด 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 ไปหยังบัดนี้ สิกินน้ำมันหรือสิกินข้าว น้ำมัน โอ้ สมภาษาเหลืองานเดียวเนาะ ก็สมภาษา เอาเติม เติม เติม เป่าแบบใดอะ วิธีเป่าน้ำมันไหม กันสีตลอกเด้อ แต่สิเติมน้ำมันกันสีตลอก โอ้ ได้หมอนอย่างดีปฏิจ้ะเนี่ย เว้ย เจ้าก็ได้อยู่เลย หมอนอย่างดีพู้นแล้ว อึ๊บ เออ กันสีตลอกก็ได้เล่าอ่ะ โอ้ หลักสิ่งหลักของเด้อ มีอันใดก็แพงอันนั้นแหละเนาะ บ่าวหมีเนาะ นะ โอ้ย มันติคว่ำ มันติคว่ำ โอ้ ว่าท่านเปิดขา <laughs> เติมพลัง เติมพลัง มันมืดเนาะ โอ้ บ่เห็นฮอดบ่าวหมีมาทางนั้น มันมืดแต่ละพี่น้อง มันครึ้มเด้อ ฝนตกมาแต่หน้าฟ้าฝนเก่งคักเนาะ สุดยอด สุดยอดเลย เอา ไปจังได๋บัดนี้ ยัดลงหั่นติบัดนี้ เฮ็ดจังได๋สิไหลลงบัดนี้ เอา เป่าเบิ่ง โอ้ย แล่นลงอีหลีว่ะ <laughs> โอ้ ป๊าด ต้องเป่าก่อนสิ เป่าคาถาบ่เนี่ย
แล้ว ไปดูดก็ได้กินน้ำมันตัวเนาะ
<laughs> ต้องเป่าเอาติ
เป่าเอาไว้บ่ได้กินว่ะ
โอ้ย ตะกี้ข่อยมีแต่ดูดเนาะ ข่อยดูดตั้งแต่เขา
เข้าปากเพิ่นแล้ว
เข้าปากอยู่ แต่ว่าเข้าหน่อยๆ อะ ว่าพวกกับรอหรือว่าฟ้าวเอาออกแล้วข่อย
เห็นบ่ เข้าน้อยๆ
โอ้ย โอ้ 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 ข่อยสิจำเอาเนาะ ข่อยสิจำเอาเนาะ